เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ civic ตาโตครับตาโตโฉมท้ายข้าวโพด เครื่องเกียร์ดีสีสันเงากิ๊บเลยปี 2000 รถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ช่วงล่างแรงดีเลี้ยวซ้ายสุดไม่ดังคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับขับดีสนุกมากๆมีถุงลมนิรภัยมีแอร์แบ็กมีดิสเบรกทั้ง4ล้อระบบเบรก ABS ครับ แม็กฮอนด้าแท้เดิมโรงงาน เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีระบบไฟใช้ได้ครบภายในสวยแอร์เย็นฉ่ำๆรถสภาพดีสมบูรณ์มากๆครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อกันมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ บอดี้เดิมหน้าเดิมหลังเดิมตะเข็บซอกมุมเดิมคานหน้าเดิมๆบางๆนะครับรูน็อตยังกลมรอยปั๊มยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนัก เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษี66นะครับภาษีขาดเอาไปต่อตอนโอนได้พิกัดดูรถอยู่โคราช เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ราคา 47,000 บาทตาโตปี 2000 นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ